สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ ตอนแรกถ่ายคลิปแล้วนะครับ ลงกลุ่มแต่ว่าทีนี้ ตะกี้ไปนั่งคุยกับเสี่ยบอยมานะครับ บอกว่าเสี่ยบอยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยหมูหลุดไซส์ประมาณ 20 โล หลุดไปในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่า โชคดีจะจัดนะครับ จับได้ หมูตัวนี้นะครับ เป็น หมูลูกป้อนเลย เขาเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกป้อนหมากัดมานะครับ แต่ว่าไม่มีความเชื่องเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มันดุขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ นี่ครับผม นี่ตะกี้ได้ยินเสียงไหมครับ มันจะกัดนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม <laughs> โหยังดุยังสวยด้วยครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นหมู ยังเป็นหมูแบบ ยังไม่เต็มรุ่นนะครับ ยังไม่เป็นแบบ เต็มวัยรุ่นเลยนะครับผมหมูตัวนี้นะครับ นี่ สวยมากนะครับ สวยมาก ถ้าใครนะครับ สนใจตัวนี้ก็ ติดต่อที่แอดมินบอยได้เลยครับผม หรือโทร 093-013-1933 ครับผม นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูร่องรอยครับ เมื่อวาน เด็กน้อยนะครับ มาเปิดประตูเพื่อที่จะ ให้อาหารนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู ก็ ชนประตูนี้นะครับ พังเลย แล้วก็กระแทก หน้าเด็กน้อยนะครับ ได้เลือด นี่ครับผมนี่ก็ต้อง นี่นะครับ ต้องกั้นตะกี้ไอ้นี่กั้นไว้ไอ้นี่กั้นประตูไม่ให้ออกเผื่อหลุดออกมาอีกนะครับดุจริงๆครับผม ตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อแอดมินบอยได้เลยครับ 093-013-1933 ครับผม ครับ สวัสดีครับ